ครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่เก๋ว่าเป็นไดเนาะก็เป็นแนวนี้เนาะสนุกเนาะ
<laughs>
จากยิ้มเต็มปากเต็มคำเนี่ยนี่ยิ้มแง่ๆแล้วนะ <laughs> รู้สองงวดสามงวดแล้วเนาะ
จ้า
เออนะครับแม่เก๋ก็โอ้ย
จากความมั่นใจเต็มร้อยมัน
ใช่
เหลือ
ถอยลงถอยลงกันเถอะ
ถอยลง ถอยลง ถอยลง
มันก็เป็นเรื่องแปลกก็ได้พี่น้องนะครับ
ก็
อืมงวดที่ว่าเพิ่นฝันก็มาปลดเงินเนาะ
จ้า
ออกใบนี่แปดศูนย์นะครับเนี่ยเอาครับใบนี้ใบแรกของเพิ่นนี่แปดศูนย์นะครับ อืมบัดนี้มาฝันในประเทศเนาะ
จ้า
เขาคือว่าสิออกไอ้ใบแดงที่มีพระเทพข้างหลังกันวะ
จ้า
กลับมาออกใบอันสีทองพี่หนึ่งแปดหกนะครับเนี่ยแต่กลับกันได้สามตัวคนเนาะเออมันคือบอก
แปดศูนย์
มันคือบอกใบไม้หรือใบประเทศมั้ยที่เป็นสี่ศูนย์นี่ไหม
ไม่ถูกเหรอ
เออครับแปลก
แปดศูนย์ อันนี้ อันนี้เป็นเลขอิหยัง
เก๋ก็เลยเก๋ก็เลยว่า
แปดหนึ่ง
ห้าเลขพระเทพต่อก็เลยให้เขียนไว้ซื่อจ้ะ
โอ๊ย อันนี้เป็นหนึ่งแปดเนาะ
อืม
มันก็ออกหมดว่าหั้น
แล้วก็หนึ่งแปดหกไหม
เอ้ยหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเก้าไหม
หนึ่งแปดเก้า
สามตัวกับเก้าหนึ่งแปดมันวะ
อ่า
เหลือแต่อันนี้บ่ทันออกนำหมู่เนาะ
อ่า
เออว่าจะตามหลังก็ได้คนเรื่อง
เหลือ
เก๋ก็เลยว่าเพื่อไว้แน่ห้าห้าห้าเลขออก
เหลืออันนี้บ่ทันออกนำหมู่ เหลือ
ตามหลัง
เหลือเหลือสี่ศูนย์บ่ทันออกนำหมู่
จ้ะ เลยตามหลัง
ก็เลยลงเหล็กตามไปน้ำ
จ้ะ
ครับผม แต่ว่าฝันไหมกับมีมาแล้วมันขึ้นเนี่ย
เก็บฟันเก็บฟันใหม่แล้ว
ฝันมันขึ้นเนี่ย
จ้ะ
อืมเอาเรามาตามข้อฝันเมื่อกี้ได้นะฝันไหม
เก็บฝันว่าเก็บไปใส่ว่าจะไปผู้เดียว แต่ว่ามันเป็นบึงบึงใหญ่ๆจ้ะบึงใหญ่ๆน้ำน้ำใสมากเลย พอไอ้ไปเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆเด้บัดนี้เด้ มันเลยย่างไปใกล้บัดนี้มันได้มืนลงไปไหมจ้ะมืนลงไป
ถ้า
ไอ้ไอ้พอลงไปแล้วมันมีโตอิหยังกัดขาจ้ะบ่รู้มันบ่ยอมปล่อยขาเราเราก็เลยต้องขึ้นมาพอเราขึ้นมามันเป็นแข่ไหมจ้ะ
จระเข้
จระเข้
ตัวซ้ำใด
แข่บ่ได้
ได้ฮะ
ใช้คำว่าแข่
ได้
แต่ว่าอีเสียบางคนอาจจะไปจักตัวซ้ำใด
ตัวไอ้ใหญ่ส่ำรอนี่จ้ะกัดกัดบ่งขาโต้ย
กัดตัว
จระเข้
เก๋จ้ะ
อืมกัดบางตุ้มมั่ง
เออไอ้กัดบังรอนี่ เขาเอิ้นอิหยัง
ตุ้ม ขาข้อ
เออ
ปลาข่อ
กัดบ่งนี่จ้ะ
อืม
บัดนี้มันมันมันบ่ออกเราก็ต้องพอเราขึ้นมาแล้วเราก็เอามือสองมือเราแงะปากมันออกแหม
อืม
มันก็บ่ออกให้เรามันก็เจ็บเลือดก็ออกเลือดก็มาเต็มมือเรา
อืม
บัดนี้เราก็แงะแงะบ่ออกจ้ะเจ็บอยู่หั้นล่ะจ้ะคุมแงะแงะจนเราตื่นน่ะ
อืม
แบบมันบ่ออก มันกัดขา
อืมกัดข้าเลยวะ
กัดขาจนเราตื่น
อยู่กิ่งนิ่ง
อยู่นิ่งๆ
ตื่นเลย
อ่า
ตื่นไข้แขกกันเนี่ย
อาถ้าบ่มีสิมื้อเมื่อคืน
อืม
ย้านมื้อแลงต้องไปฝันต่อ <laughs> มันเอามันออก
ออกชั้นใดเลยฮะเรื่องเดินอยู่ฝันต้อยวะ
โอ้
อืม
ที่ว่าฝันฝันเป็น
น่าจะฝันส่ำนี้แหละจ้ะฝันเจ้าของตื่นฝันสั้นๆ
ฝัน
ฝันแบบนี้
ฝันในสั่นแต่ว่าฝันดีเนาะ
ฝันดีอยู่เดะ
น่าจะเป็นโชคเป็นลาภอยู่
กัดมันเจ็บ มันเจ็บมันก็เลือดออกแล้วพอเราก็เอามือเราแงะ
อื ม
แงะมันออกอะ มันบ่ออก
อืม
แขวมันก็แหลมๆอะ
อยู่ในหนองเนาะ
อืม
แต่ถลายลง
เออ มันมื่น ตุยมื่น
อ่า ถลายลงตกไปในน้ำ
ตึงอะ
อืมแขก็เลยกัดขาจระเข้กัดขาเนาะส่วนใหญ่หมอลอยตีเคยตีเด้จระเข้ส่วนใหญ่ตีเป็นเจ็ดนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าให้เฮาตีแบบง่ายๆแบบ ไม่เจ๊ตีเป็นบ่
บ่เป็นแหละ
ตีว่าเป็นเนาะนะครับต้องถามก่อนนะแม่ตุ้ยเขียนวางได้แม่ตุ้ยว่า
จระเข้จระ
ทำนายฝัน
เข้ก็เป็นเจ็ดแล้วแต่ว่ามันมันกัดเราเป็นเจ็ดสี่ตีถึงแล้ว
อืม อืม อืมเจ็ดสี่คือตีเป็นไม่ยิ่งเนาะ
อ่า
ตีลึกหลายยันเป็นเครื่องไม่เขียวไหมครับที่ว่าตีงูใหญ่กลายเป็นเก่านะแค่เท่าตีสี่เจ็ดเท่าไปตีสี่เก่านะ
งูใหญ่ก็มันก็ตีบ่ยากเนาะก็ว่างูตัวใหญ่ล่ะเลยว่าเก้า
อืม เออนั่นแหละเขาก็เลยอยากคิดลึกก็เลยเอาเป็นง่ายๆซะเอาไปงูจระเข้เป็นเจ็ดซะ
จ้ะ
ไม่เก๋เป็นสี่ซะจบรถเนาะ
อืม
สี่ใช่ป่ะ
แต่ว่ากกันหาน้ำหน่อย
อืม
หาหนึ่งหาเนี่ยเป็นอย่างว่าเต้คือขา
จ้ะ
ขาช่วงไอ้นิ้วเท้าเนี่ยมันจะเป็นหา
จ้ะ
ให้กัดสูงๆแล้วกัดตัวมันนี่มันจะเป็นสอง
จ้ะ
ก็เลยเน้นเจ็ดสี่กันเจ็ดหาเนาะ
จ้ะ
ส่วนอายุเมื่อกี้ก็คือสี่สามปี
จ้ะ
นะครับย่างสี่สี่เกิดพศสองห้าสองห้าเนาะ
อ่า
จ้ะ สองห้า
ก็เลยว่าสิลงให้เป็นสี่สามกับสองห้า
จ้ะ
เกี่ยวกับอายุเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ว่ายังมักอันเกี่ยวกับประเทศพวกเขาอยู่
จ้ะ จ้ะ
เลขบ้าน
จ้ะ
ก็เลยลงให้ตามน้ำ
จ้ะ
ถ้าพี่น้องมักก็ต้องตามถ้าบ่มักกันแล้วไปถามซื้อเลยง่ายทีเดียว
ที่ที่ที่ ที่ ที่มัก ไอ้ มันเรียงกันมาไหมจ้ะใบแดงออกแล้วก็ไม่ใบเหลือง
อืม ไม่เหลือไปประเทศสนอก
เด้ จ้ะ
เดี๋ยวใบ
สองสี่ศูนย์เนี่ย
เดี๋ยวใบสี่ศูนย์บ่ทันออก
จ้ะ
ก็เลยวงสี่ศูนย์ให้
จ้ะ
นะครับเป็นไม่เกียมักนะครับก็มีตามกับเลขฟันจระเข้นี่แหละข้างล่างจระเข้เด้อนะครับเขียนจังหน่อยก็เพิ่นสิไปจาก
แข้
จอ
แช่
บ้านเก๋เอิ้นแข้
เจ
จระเข้เลยสิ
เขียนมันจะ
จอละรอเรือสระอาเด้
เออ
สระเอขอไข่ไปทั่วก็แม่นแล้วเนาะจระเข้
เห็นว่า เอาเขียนก่อนเจ้า ผู้ฟัง
<laughs> ลอกก็นี่ลอก
เขียนจัง
อันนี้หมอรวยฉลองแล้วเนี่ย
เขียนจังไดติ เขียนจังได
อ่า ยาย
จอ
มันถือแล้วเจ้า
นี่ไหม ละเข้
โอ้มันจระเข้เลยเนาะ
จระเข้
อาจังซี่แหมก็แม่นเด้ล่ะเพราะว่า
หาถือดอกเอานะครับ
จระเข้
อ่ะตามนั้นเด้อนะครับเอานะครับมีเลขตามนะครับเลขตามเป็นคือเลขบ้านกับเลขเงินเนาะเพราะมันต่อกันมานะครับ
จ้ะ จ้ะ
ใบแรกก็แปดศูนย์ใบสองก็อ่าเพื่อว่าแปดหนึ่งหก
อืม
เนาะใบสามเป็นสะดอกสองสี่ศูนย์เนาะมีเกได้วงให้สี่ศูนย์วันนี้ขึ้นมักอยู่เลยว่าตามบ้านเลขที่ครับอ่าเงินที่มีรูปพระเทพข้างหลังเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ส่วนฝันไม่ล่าสุดนะครับคือฝันจระเข้นะครับ
จ้ะ
กัดตรงระหว่าง
กัดขา
ข้อเท้าเนาะ
จ้ะ
นะครับกตีให้เกซี่เกตหาตกกันนะครับอายุไม่เกซี่สามเกิดวันที่ยี่สิบห้าพศสองห้าสองห้าเนาะส่วนใหญ่มันมักไอ้แบบนี้มันฟังอยู่น้ำตัวไม่เกล่ะนะครับอยู่เป็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์และพิจารณาซอยกันตีซอยกันเนาะสำหรับในทางไม่เกเนาะนะครับตามนี้เด้อนะครับ
จ้ะ
บ่โชว์โดนเนาะเพราะว่าโชว์โดนแล้วเด้อยากเนาะนะครับ สมือมันหลายอย่างหลายแนวนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าแม่เก๋ฝันดีได้งวันนี้น่าจะมีโชคอยู่ดอก เอาบัดนี้ให้เขาซะเด้อบัดนี้
เข้าซะ
จ้ะ
หลุดมาโดนแล้ว
เด้อบัด <laughs> ให้เข้าซะเด้อบัด
ขอให้เขาซะหนูจะ
เออ
ได้กลับมาความมั่นใจคือเก่า
เพิ่น
เออช่วงนี้
เพิ่นยิ้มหน้าแห้งช่วง
เนี่ย
ช่วงนี้ยิ้มไหนแห้ง
นี้เพิ่นว่า
จากยิ้ม
กันนะ
เพิ่น เพิ่นยิ้มแบบบ่เต็มร้อยคือ
เต็มๆใกล้จะไป
เออยิ้มมาเต็ม
เก่าเพิ่นว่าเพิ่นอ
อ่า
ร้อยว่าว่ามั่นใจ
ยากอายเลข
อยากอาย
คือเขา
เก่าอยากอายเลขเพิ่นบ่มั่นใจ
ละ อยากอายแล้วจากความมั่นใจเต็มร้อยลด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 ละ
อืม
มื้อนี้ล่ะสิเข้า เพราะว่าแข้กัดเลือด
อืม
เออส
เต็ม
เออเดี๋ยวสะเนาะ
าธุ
ขาเนาะ
คอยถือคอยเข่าคอยโดนเด้อวันนี้เด้อนะ
สาธุ
เออ
มื้อนี้ แข้กัดแบบดึงบ่ออกเลยเนาะ
ก็
มันเข้าแล้ว <chuckles>
น้องปอนไปโรงเรียนมาไหม
ไป
อืมนะครับ
เมื่อวานไปอยากอายก็ยังนี่
เป็นยัง
<laughs> วันปียะโรงเรียนมาเปิด
โอ้
โรงเรียนบ่เปิดพาลูกไป <laughs> คิดบ่พ้อเนาะ
พาลูกไป
ก็
บ่รู้บ่รู้ว่าวันหยุด
เราเอาลูกกลับมาไม่ต้องคนถ่วง
เขาพากัน
เกีย
พาลูกไป
หัวเราะ
ไปเกียไปเกียมา
พาลูกไปยังว่าจะก็บอกพาซื้อมากินเจ้าก็บอกไปตัวเนาะ
ลืมคิดพ้อว่าวันหยุด
ใส่ชุดนักเรียนเต็มร้อย
เราก็ว่าลืม
เวิดบางตัวเลยเอาเสียลืมซักก็ว่าตัว
ชุดวัฒนธรรมเลย
ลืมซักลืมซักก็ว่าไปตัว
ก็ว่าเราลืมว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ชุดวัฒนธรรมเลยโอ้ยอยากอายอยากอาย
ลืมคิดพ้อว่าวันหยุดว่าจั่งซี้ตั่วเนาะ
คอยลืมซักก็ว่าเนาะ อืม
เขาก็สิว่าโอ้
พายกระเป๋าพายเกียไปเกียมา
วันนี้ลูกเรียน ลูกเรียนใหญ่สิบ่ได้เก็บฮอดพุ่นติ
ฮะ
อือ ลูกเรียนก็สิได้เกียไป <chuckles> โรงเรียนธรรมแจ้วเพิ่นว่า
ฮอดโรงเรียนใหญ่พุ่นติ
<chuckles>
ว่าสิซื้อจักรยานอยู่
โอ้
ขี่จักรยานไปอยู่บ่
มอเตอร์ไซค์ขับบ่เป็นติ
บ่
มันก็สิ
ล้ม
มันก็สิไกลพุ่นเนาะ
ล้ม
จักรยานปั่นเป็นอยู่
มอเตอร์ไซค์หัดแล้วมันล้มแล้วโดนย่าง
เออพอดีละ
โอ้ เลยย้าน
เขาหน้าไปแล้วให้เขาซื้อรถจักรยานเฮา
ซื้อจักรยานมันบ่แพงดอกเนาะจักรยาน
<laughs> มันย่าง ย่าง
เอาซุมคันละ
หัดหัดมอเตอร์ไซค์แล้วล้ม
สองพันกว่าบาทก็พอขี่แล้ว
อืมก็เลยเศร้าเลย
เพราะเพิ่นย้านเพิ่นบ่กล้า
ล้มแล้วมันเจ็บมันเป็นแผล
อืม
เลยย้าน ย่างย่างเป็นครึ่งเดือน
โอ้ได้ย่างเลยติ
ย้าน
ย่างจ้ะ
เขาบิดยี่สิบจอบิดร้อยเลยติ
ว่ามันลง มันลงแรงบัดนั้น
มันเฮ็ดบ่เป็นแล้วมันไป
ไปเพิ่นบิดแรง
บิดแห้ง
เผลอเกียร์อิหยังมันบ่บ่รู้
<laughs> เผลอเหยียบเกียร์เต้นโด่งนั่น
บ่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 เผลอเผลอบีบอิหยังมันบ่
<chuckles>
อืม
ไปโอ้บาดหมดล่ะโดนย่าง
<laughs> เพิ่นเลยย้านเพิ่นเลยเข็ด <chuckles>
ก็เลยจบ บ่เอา
ครับ
แต่สอนได้อยู่แต่ว่าให้บ่เอา
อืม เอาก็ตามต่อเนาะสำหรับในทางเมื่อกี้
อือ
เอาจะเขา คนฟันแม่นก็บ่โดนดอกหลุดบ่กล้าหลุดเพราะซีกันหางมันดอกนะนะ
สามแล้วพี่
ตามเรา
อะฮะ
<laughs> เอา
สามแล้ว
บ่กล้าชี้ดอกงวดนี้เดี๋ยวมันสิเข้านะ
มื้อนี้ล่ะมันสิเข้าเต็มเต็มมื้อ
สาธุ
เอานะครับก็ลองมาเด้อนะครับสำหรับคนฝันเมื่อกี้ฝันไม่ล่าสุดนะครับฝันว่าไปพอน้องน้ำใหญ่เนาะ
นี้ล่ะ
จ้ะ
เออถลายลงน้ำ
จ้ะ
จระเข้กัดขาบ่รู้ว่าเป็นหยังตอนที่แรก
อ่าขึ้นมา
ขึ้นมาฟังแต่ก็เห็นว่าเป็นจระเข้เนาะ
อีแข อืม
อืมตัวใหญ่กัดรับขาตัว เนาะ
อืม
กัดขาบ่เห็นได้ก็บอก
บ่
มือแง่เนี่ยเลือดเต็มมือเลย
อ้อ อ่า
น่าจะมีโชคเนาะฝันแบบนี้เนาะ
ค่ะ ฝันแบบนี้ฝันดี เห็นเลือด
เอาอายุไม่เก๊กอะ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า
จ้ะ
พศสองห้าสองห้าเดือน มิถุนายนเนาะ
จ้ะ
อืมอายุก็เต็มสี่สาม
จ้ะ
ย่างสี่สี่นะครับ
จ้ะ
เออซีซีก็น่าสนใจเรื่องนี้เนาะอืมส่วนจระเข้มาเลยตีว่าเกตซีเนาะจระเข้เกตไม่เกตซี
จ้ะ
ให้กันแน่ก็คือหาเท่านั้นเนาะครับเป็นเกตหา
จ้ะ
เอาให้โชคให้มันนะไม่เกตเด้อนะครับในวันนี้
สาธุ
ขอให้รวยยกช่องน้ำไม่เกตเด้อนะครับ
สาธุ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมให้กำลังใจไม่เกตเด้อนะครับอืมเพิ่นก็สู้ต่อไปเนาะ
จ้ะ <laughs>
<laughs> เอาบันไดเรื่องวันนี้เด้อนะครับแม่เก๋ก็ลำบากจังหน่อยช่วงนี้เพราะอยู่เรียนหนังสือเนาะนะครับก็ทำงานแต่สามีผู้เดียวเนาะนางกำพร้าท่านฝันเด้อนะครับเดี๋ยวคอยตามให้นะครับให้โชคให้มานะแม่เก๋สวัสดีครับขอบคุณแม่เก๋หลายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ธุ สาธุ